กราบสวัสดีทุกท่าน วันนี้ก็อยู่ MaDeS Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้ MaDeS ก็อยู่กับเกม Cat Fantasy เกมของค่าย Bonfire กันเรื่องของพี่โอ๊ตปราโมทนะครับ วันนี้ MaDeS ก็จะมาแนะนำเริ่มต้นนะครับที่เป็น SSR แล้วก็ SR ธรรมดาของทีมสีแดงนะครับว่าใช้ตัวอะไรดีเริ่มต้นจนถึง patch ปัจจุบันที่เป็น Global นะครับจากที่ MaDeS ได้ลองเล่นเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วกันอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลย วันนี้ MaDeS จะมาแนะนำร้านเติมเกมนะครับที่ MaDeS ใช้บริการครับก็เป็น ACK Game Topup Center ครับเติมเกมมือถือขายบัตรเติมเกมครบวงจร ราคาถูกปลอดภัย เติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับรองรับการชำระเงินทุกธนาคารรวมถึง True Money Wallet ด้วยนะ อยู่ที่หน้าตัวละครของตัวเกม Cat Fantasy นะครับสีแดง MaDeS ฟิลเตอร์สีแดงให้แล้ว ซึ่ง MaDeS ก็อาจจะไม่ได้พูดถึงโดโรธีเพราะโดโรธีมันเป็นตัวอนาคตเนาะตัวที่ MaDeS จะพูดถึงเลยมันก็จะมีหลักๆ ตัว SSR เนี่ยตัวแรกก็จะเป็นมินามินะครับตอนแรกผมก็รู้สึกว่าเอ้ยพอลองเล่นแล้วเอ้ยไม่ค่อยเท่าไหร่แต่พอลองเล่นจริงๆเนี่ยรู้สึกว่าตัวนี้เป็นตัวแทงที่ดีตัวหนึ่งนะครับสำหรับสายสีแดงมินามินะครับเป็น tank SSR แต่ที่ผมทำแบบทำ rank ไปเรื่อยมันก็เป็น UR ตัวนี้เก่งระดับหนึ่งเลยทำ damage หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์และแจก debuff ด้วยนะครับแล้วก็ตัวเนี้ยถ้า MaDeS จะไม่ผิดก็จะมีในส่วนของโยยุด้วยนะครับโยยุอีกฝ่ายให้มาตีเรานะครับเป็นเวลา สอง turn all enemy single target attack and debuff will be direct at you ทำ damage เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียว แล้วก็ skill อันนี้นะครับเป็นการทำ damage แล้วก็แจก debuff ไปด้วยนะครับ หนึ่งร้อยสองเปอร์เซ็นต์ของ เอ ที เค ทำ damage to one enemy ก็คือ หนึ่ง ตัว Reduce the target offensive stack by สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ โอ้หนึ่ง turn ถือว่าดีมากๆนะ มันก็เป็นดาบที่ผมใช้ ก็จะเป็น Eternal Blast นะครับตรงนี้ Increase เอ ที เค ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ตัว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี เขาใช่ไหมเออส่วนเรื่องดาวเนี่ย ดาวหนึ่งเนี่ย คือจะได้ในส่วนของ Increase Base Damage นะครับ สองร้อยยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ของ เอ ที เค อืม ตัวนี้ผมว่า สาม ดาวเนี่ยจบได้นะครับ สาม ดาวจบได้เลย นี่เป็นตัวแท้งนะ ที่ผมก็อยากแนะนำตัวหนึ่งแล้วกัน มันเป็นตัวที่ใช้ได้นะครับ ตัวต่อมาก็คือเป็นตัวน้องตัวนี้นะ ตัวละครตัวนี้เป็นตัว Damage Single Attack นะครับ แล้วก็เป็นตัว Damage เอ โอ อี Dot ด้วย คือสามารถเอาตัวนี้ไปฟาร์มในโหมดที่เป็นโหมด hard ได้หรือด่านต่างๆ ได้ดีเลย skill ไม้ตายครับ จะเป็นการทำ damage นะครับ สองร้อยยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ของ เอ ที เค แจก debuff ด้วยนะครับ debuff ตรงนี้ก็คือเมื่อไหร่ที่ทำการโจมตีอาจจะ deal damage based on สองคูณ crit rate อ่าก็คือเหมือนเราจะได้ damage crit rate ขึ้นไหมเพิ่มโอกาส crit rate แล้วกัน ผมเข้าใจแบบนี้นะถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วย skill ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นทำ damage เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์และเป็น shield break shield break ก็คือการทำ damage แบบเออไม่ได้สนโล่ไม่ได้สนเกราะอะไรนะครับไม่ใช่ ignore defense นะคือการไม่สนโล่คือสมมติเขากางโล่ก็คือจะทะลุไปเลยนะครับแต่หลายเกมบางทีคำว่า shield break อ่ะมันคือการแบบทะลุเกราะไปเลยเหมือนกันไม่ใช่ ignore defense นะครับอาจจะต้องรอดูหน้างานอีกทีนึงแต่ตอนที่ผมลองเนี่ยมันเหมือนเป็นการทะลุตัวแบบโล่นะครับแล้วก็ skill ต่อมาครับเป็น skill dot นะเอ อแจก curse ปะ on enemy นะครับเอ่อเมื่อจบ turn เนี่ย indirect damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ target max เอช พี นะครับ แรงได้มากสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์โอ้ของ Caster Damage Damage dot ที่แรงอยู่เหมือนกัน ตัวนี้เอาจริงๆตอนนี้ผม หนึ่ง ดาวนะแต่ถ้าแบบเก่งเลยก็ สาม ดาว ส่วนมากตัวเก่งๆมันอยู่ที่ สาม ดาวยกเว้นชิโร่สีเขียว หนึ่ง ดาวก็เก่งแหละนี่คือตัวสีแดงนะครับ เป็นตัว damage ตัวนี้เป็นตัวแท้งนะ มินามิตัวแท้งตัว damage คืออย่างแคนเรียกผิดขออภัยนะครับ ตัว damage ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเอลิน่านะครับ เอลิน่าก็นี้ก็เล่นได้เหมือนกัน เอลิน่าเนี่ยเป็นตัว damage ตัวดึงที่ดีมากๆก็เริ่มต้น เป็นการทำ damage หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วแจก debuff ด้วย Unable to use offensive skill นะโอ้โหอันนี้มันคือ fear ปะเออ มันเหมือน fear ไหมครับ อันนี้ก็เป็น damage piercing damage ด้วยนะครับ damage ignore ด้วย piercing damage ก็คือเป็น damage เจาะเกราะ damage เจาะเกราะครับผมอ่าตัวนี้ก็เป็นตัว damage ตัวหนึ่งที่ดีเลย สาม ดาวจบได้ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นน้องหยางเปยเรียกถูกป่ะหยางเปย ตัวนี้นะครับมันเป็นตัว buff ตัว sup นะครับมันเป็นตัว sup ตัว heal เออตัว buff เอ ที เค นะอ่ะตัวละครตัวนี้นะอ่ะมาดูที่ skill เลยครับ skill เนี่ยก็คือเป็นการบวก cri damage ให้กับเพื่อน หนึ่ง คนนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา หนึ่ง turn อัพดาวมากขึ้นก็บวกมากขึ้นนะครับอืมอันนี้ก็มีแบบ heal เพื่อนได้ด้วยนะครับ heal เพื่อนได้ด้วย แล้วก็เป็นตัว damage ได้ด้วยก็ถือว่าดีเลยครับ ก็ตัวนี้ก็ ใช้ได้นะครับ เป็นตัว sup ตัวหนึ่งที่ดีเลย มีฮิวเพื่อนได้นะครับ ในกรณีที่คุณแบบว่าไม่ได้มีหยางเปยคุณอาจจะเล่นเป็นแครอทตัวนี้ก็ได้ ตัวต่อมาเนี่ยหยางเปยร่างนี้นะครับร่างนี้เป็นตัว damage เอ โอ อี ที่ช่วยคุณได้เยอะมากนะครับ แปะ debuff ด้วย ก็จะเป็น piercing damage นะครับ เป็นการ ignore defense นั่นเอง สองร้อยยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ของ เอ ที เค แล้วก็ skill ต่อมาครับเป็น เอ โอ อี แจก debuff damage target ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา หนึ่ง turn นะครับผมอันนี้ก็ทำ damage piercing ไป ตัวนี้เป็นตัว damage เริ่มต้นที่ใช้ได้เหมือนกันครับทีมสีแดงนะครับ ตัวต่อมาเนี่ยที่ MaDeS ไม่ได้พูดถึงใช่ไหมจริงๆอ่ะตัวของซันนี่อ่ะมันก็เล่นได้นะ แต่ว่ากลัวว่าแบบถ้าให้พาเนแนะนำจริงๆมันจะเป็นตัวสี นี่ตัวนี้น้องโนตัวเนี้ยน่าใช้น่าใช้เหมือนกัน ตัวนี้เป็นการทำ damage แปะเลือดไหลนะครับ แปะเลือดไหลด้วยเป็น all rounder ดี พี เอส เลย มีในเรื่องของการดูดเลือดนะครับ ดูดเลือดอีกฝ่าย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วย Life Steal นั่นเอง แล้วก็มีทำ damage true damage ตัวนี้ใช้ได้เลยครับ ตัวนี้โอเคเลย แล้วแบบ สาม ดาวจะเริ่มเก่งขึ้นไป เพราะว่ามันมี true damage ไง มีแจก damage ดอดเลือดไหลอีกต่างหากอ่ะเราพูดไปแล้วก็คือตัวของมินามิอย่างแคนอย่างเปยสองร่างนะครับ ตัวหนึ่งเป็นตัว sup ตัวหนึ่งเป็นตัว damage แล้วก็เอดีน่าเราพูดไปแล้วตัวทีเป็นตัวอนาคตเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ แล้วก็น้องโน น้องโนเราพูดไปแล้วใช่ไหมซันนี่เนี่ยพูดหน่อยดีกว่าซันนี่นะครับตัวนี้เป็นตัว damage เหมือนกัน เป็น damage piercing นะครับ Ignore Def Damage Piercing หมดเลย แต่ว่าตัวนี้เป็น Damage เอ โอ อี นะครับ Damage เอ โอ อี ช่วยคุณได้เยอะเลย แล้วก็มี skill ที่เป็น skill แจก dot ด้วยก็คือ Damage ที่เป็น Burning นะครับ แปะ debuff เผาไหม้นั่นเองใช้ได้ครับใช้ได้ก็ใช้ได้มาสามดาวเขาจะเริ่มเก่งขึ้นไป จะแบบ Increase Armor Pen ด้วยนะครับ โอ้โหตัวสีแดงตัวต่อไปจากที่ MaDeS ได้ลองเล่นและชอบนะครับ ก็คือตัว sup ในกรณีที่คุณไม่มีหยางเปยตัวที่เป็นแบบว่าตัว heal นะ ก็สามารถเล่นแครอทได้นะครับแครอทเนี่ยเป็นตัว sup ตัวหนึ่งที่ดีมากๆเลยสำหรับตัวสีแดง heal เพื่อนทุกคนนะครับ สี่สิบห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ว้าว skill ไม้ตายนะ เป็น เอ โอ อี Damage นะครับ skill นี้ก็ทำ damage ปกติทั่วไป แล้วก็ skill ต่อมาครับเป็น เอ โอ อี Heal เหมือนกัน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ heal เพื่อนทุกตัวนะครับ ตาม Max เอช พี ตัว sup ตัวนี้ก็เจ๋งมาก ยิ่งแบบ หก ดาวก็ได้ base เพิ่มขึ้นนะครับ Def Boost แต่จริงๆก็ ห้า ดาวก็เก่งแล้วนะกี่ดาวก็เก่งอะตัวนี้มันเป็นตัว heal อะสามดาวก็เก่งนะ start turn จะได้ increase Max เอช พี เพิ่มขึ้นก็จะ heal แรงมากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับทีมสีแดงประมาณนี้ สำหรับทีมสีแดงนะ gameplay เบื้องต้นแล้วกัน คือผมเล่นเป็นทีม DoT นะครับ เป็นทีม DoT ก็ damage DoT ค่อนข้างเยอะนะครับจากที่เห็น แต่ก็มีตัว sup ด้วยนะ จริงๆมันต้องอ่านว่าหยุดเปยใช่ไหมอันนี้น่าจะเป็นหยุดแคนหรือเปล่าครับแล้วก็มีนามิโดโรธีตัวนี้อนาคตตัวดีมากตัวหนึ่งสำหรับตัวสีแดงนะครับ ให้ดู gameplay เบื้องต้นดีกว่า ซี พี ประมาณ สองแสน นะครับ สองแสนเก้าหมื่น เขาดาวอีก หกสิบเจ็ด วันก่อนโลกล่มสลาย แต่กด skip ไปก่อนนะ Battle Start ผมกดคูณสองนะครับ ผมแนะนำว่าเวลาเราเรียงตัว damage ต้องเรียงไปทางซ้ายนะแต่นี่ผมไม่ได้เรียงนะก็เลยเอาตัวแทงไปทางซ้ายนะครับ เรื่องหนึ่งกงเรียงการ์ดเนี่ย อืม แปะ debuff รัวๆครับดูโอ้โห ตรงนี้ผมขออนุญาต stop ก่อนนะอ่ะปิด auto ไว้ก่อน ไอฝ่ายมาโดน damage DoT นะค่อนข้างที่จะแรงมาก คือแบบเลือดหายไปหมดเลยเต็มข้อนะครับ นี่แกปรับไป ดูดิ นี่เป็น shield break นะครับ เราไม่ยัง อันนี้เพิ่ม เอ ที เค นะครับ เพิ่ม เอ ที เค ให้กับน้อง กว่า นี่ แล้วก็เพิ่ม เอ ที เค ให้กับตัวโดโรธี โดโรธี ใช้ skill นี้ อื้อหืออื้อหืออย่างแรง แล้วก็ buff เอ ที เค เอ ที เค boost นะครับ ปุ้ม แปะ debuff ไปสองตัวเป็นลูกกะโหลกนะ เหมือนกะโหลกกัน แล้วก็ระเบิดปุ๊บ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  ลิ้นรัวลิ้นรัวลิ้นแลบ เอออ่ะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูอีกสักด่านแล้วกัน gameplay คร่าวๆแต่ว่าเป็นทีม DoT ที่ผมชอบนะบางทีถามว่าทีมสีเขียวผมชอบไหมผมก็ชอบเหมือนกัน แต่ว่าผมเป็นคนชอบ damage over time มันเห็นแล้วแบบมันตุ้มตั้มตุ้มตั้มสะใจดี นี่ มี Attack Boost มีอะไรเยอะแยะเลยเราอาจจะ buff เอ ที เค ขึ้นมาก่อนนะครับ ให้กับตัวที่เป็น โดโรธีไป แล้วก็กด auto ได้เลยก็จะเรียงการ์ดให้เรานะ map สวยนะครับ แปะไปแล้วครับหนึ่ง buff แล้วก็ buff ที่สองไปอีก ดู damage ตอนตอนเลือดไหลนะ เดี๋ยวดูตอนจบ turn นะครับ น่าจะเป็นหมื่นสองหมื่นอ่ะ มีตัวแท้งตัวหนึ่งก็คือนานามิ หรือมินามิอ่ะมินามิเออ ไม่ใช่นานามิ ไปเอาอนิเมะเรื่องไหนวะเนี่ย โอ้ แล้วก็ฮิวนะครับเรามีฮิวด้วย ก็คือเอาหยุนเฟย ไม่แน่ว่าหยุนเฟยหรือหยุน หยุนเฟื่องหยุนเฟย <laughs> การ์ดครบแล้วมา โดดสับกับตัวแทงเรา อืม ท่าไม้ตายครับ อุ้ยสวยมากดู skill ดิ อย่างกับหญิงหยางอะเนาะ เป็นการ buff นะครับให้กับเพื่อนเรานั่นเอง ก็ buff ให้โดโรธีไปนะครับตัวของ เอ ไอ ซับตุ้มต่อไปก็น่าจะเป็นท่าไม้ตายครับของ โดโรธี เต้นลำแล้วกระดูก กระโหลกหัวกระดูกไปวัดเอาห้าหมื่นเก้า แรงมากนะครับนี่เลย gameplay มันๆทีมดอท หวังว่าคลิปแนะนำนะครับทีมช่วงต้นไปถึงช่วงแบบว่าแพทปัจจุบัน global ของทีมสีแดงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจให้กับ MaDeS Channel นะครับไว้เจอกันสำหรับเกม Cat Fantasy เอ้ bye bye สวัสดีครับ